ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากันในเกม Gears Tactics นะครับผมกับอันนี้เป็น part ที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู part ก่อนๆนะครับผมกดที่ playlist ด้านบนนี้ได้เลยนะครับผม และก่อนที่เราจะไปต่อกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากคนละหนึ่งไลค์นะครับผมแล้วก็ใครอยากดูซีรีส์นี้ต่อนะครับผมก็สามารถกด subscribe รอไปได้เลยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่ จะได้ไม่พลาดนะครับว่ามีซีรีส์มีเกมอะไรเนี่ยที่ออกมาต่อกันบ้างนะครับผมมันก็จะเตือนขึ้นมาเลยนะครับว่ามีเกม ที่กระผมนะครับ MistFox นะครับได้ทำการลงเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค อย่ารอช้ากันเลยครับไปกันต่อกันใน part ที่ สิบเอ็ด กันเลยครับ โอเค เปิดกล่องก่อนครับอย่างแรก กล่องแรสามกล่อง แป๊บ ได้รองเท้ามาสองอัน กับ Extend Mag เนี่ย อาหารใหม่เหรอ มี อะไรน่าสนใจนี่ลูกซองมี Quick Draw ซองก็น่าสนใจนะ เราไม่ค่อยมีลูกซองครับ อืม อย่างแม่นด้วย มา เอาก่อนก็ได้ครับ โอเค อุปกรณ์รองเท้างั้นหรือ เพิ่มการหลบหลีกแล้วก็มีกอรี่เหรอ เอ่อ ถ้าทำการสังหาร คิวศัตรูจะทำให้มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลดคูลดาวน์สองตา โอ้โห อืม ดีกว่าครับ มันต้องเข้าไปฆ่า อันนี้เพิ่มระยะการวิ่ง โอเค ติดดิ เราใส่อะไรอยู่หนุ่ม เพิ่มเลือดงั้นหรือ โอเค Extend Max โอ้ yeah เอ่อ เป็นสองอันหรือว่าเป็น Rapid Max อืม มี Patrol ด้วย หม้อใหญ่ดีกว่า แล้วก็ โอ้ เพิ่ม damage มี Passive Disrupt ด้วย อืม ไหนดีล่ะ เอาอันเดิมดีกว่าครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนให้ Wolf ป่ะ ไปอัปเกรดให้ Wolf เอ่อ เป็น ใช่ป่ะ อ่า มีอะไรอีก อ่ะ มีอะไรใส่แล้วก็ใส่ครับมันเข้าไป แล้วปิดแม็ก นี้ด้วย สวยๆไป ลูกซองนั้นหรือ อ่า อ่าใส่อยู่เหรอ ก็จะได้ของใหม่ use ใส่อยู่นะ อะไรอีก น่าจะประมาณนี้ก่อนครับ ไม่มีตัวไหน level up นะ เอ๊ะ แต่น่ารู้สึกว่าเรามี มีรองเท้าใช่ไหม เออ heavyweight ผมวิ่งได้ไกลขึ้นดีกว่า โอเค แล้วอันนี้ก็จะมี passive สองอันใช่ไหม ไหนยังไม่ได้ใส่รองเท้าใหม่ เอ่อ นี่ต้องใส่อันนี้ดีกว่า อันนั้นบวกสิบห้า นี้บวกยี่สิบครับ ได้ passive เหมือนกัน แล้วก็ อันนี้ เอ่อ double down ถ้าเกิดถูกยิง จะบวก damage ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่เมื่อตัวอยู่ข้างหลังมันไม่ค่อยโดนโดนยิงแล้วป่ะ ลองดูครับ อืม หมวกใหม่ไหม ไม่มี โอเค มา mission ต่อไปดีกว่า ห้ามใช้เกฟกับมิคา มิคายาอีกแล้วครับผม เอ่อ โอเค ต้องใช้ซิดนะ เหมือนเมื่อกี้มี optional ด้วย นั่นคืออะไร Collect all case เหรอ เก็บหีบให้หมดครับ ห้ามใช้เกฟห้ามใช้ตัวหลักครับ ห้ามใช้ตัวหลักกับมิคยา ใช้ซิดอย่างเดียว โอเค มีลูกซอง sniper เฮ้ย ครับน่าจะพร้อมอยู่นะ อืม ลูกซอง หรือว่าเราเอาผู้หญิงไป วันนี้ เลเวลสาม ไปเลเวลสี่ด้วย ลองดูครับ ไป
Listen up. Diaz preaches teamwork, but I've got a different gospel. Sink or swim. If you can't pull weight, don't expect pity, because the grubs won't give you any. Now, it's proving time.
รู้สึกว่าคราวนี้จะเป็นภารกิจแบบเดินหน้ายิงฮะ โอ้โห
Trial by fire it is. If we're gonna tangle with Ukkon, we need better armor and weapons. Grab the gear, and watch out for those Nemesis bombs.
โอ้ นี่ฮะ ต้องออกมาจากจุดตรงนี้ครับผม ถ้าอย่างนั้น ไปเลย
That's one. Keep after it. Fun's just started.
มี โอ้โห เยอะอยู่นะข้างหน้า
Standing by.
I read you.
จะได้เอาตัวที่แบบวิ่งไกลๆมาด้วยฮะ หมดยัง
Heavy here.
วิ่งได้ไกลสุดแค่นี้ โอเค
Understood.
ไป จะมีศัตรูโผล่มาไหม
They're making a move!
มีด้วยนี่หว่า
Grubs inbound. Time to get your hands dirty.
อืม ทิ้งกันอย่างนี้เลยเหรอ ไล่หลังมา
Move it, Cream Puffs! More bombs on the way!
อันนี้สอง เหลือสองครับ เบิดได้อยู่ ถึงไหม ถึง ปึ๊บ โอเค
Outgoing frag! Took you out!
ไม่ให้เดิน
On it.
แจ็ค แจ็คมา มา เดี๋ยวนะ เอาตัวอื่นก่อนก็ได้
Uh-huh. On my way.
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างน้อยอยู่แฮะ หกสิบห้า แต่ค่อนข้างเบามากเลย มันมีสอง action ใช่ไหม เหลือหนึ่ง action action
We're covered over here.
ไป มีเสียงชนด้วย เก้าสิบ แปดสิบห้า บุ้ง
Scout on standby.
ปิ้น โอ้ย ไปทางนี้ไม่ได้ ไม่เป็นไร วิ่งนำขึ้นไปก่อน ไม่น่าจะโดนยิงครับ
Taking position.
แล้วก็แจ็ค มาตรงนี้ ไปตัวไป
Jack's close. Not your lucky day.
ไปโดนยิงปะเนี่ย อืม อุ้ย เดี๋ยว โอ้โห
We don't have time for this. Someone get him up.
อือหือ ไล่มาอย่าง เร็ว
Watch it. Blast zone's not getting any smaller.
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เรากดแจ็คไม่ใช่เห รอ
I owe you one.
ไม่เป็นไร หรือว่าขยับด้วยฮะ เอ่อ
Sniper on standby.
แต่เสียดายที่
I read you.
มัน อั้นไม่ได้ แล้วก็ โป้งตัวหน้า
I missed!
มิส มิส ได้ไงฟะ
Standing by.
สังหารไป
Time to stretch my legs.
โอ้
Not your day.
Orders?
กี่ กี่เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ
Low on ammo!
ยิงลูก
Guns dry!
เอ้ย ไม่ล้มด้วย จิบหาย
Standing by. I'm all out.
อืม
Who's next?
แล้วก็แจ็ค โอ้โห ค่อนข้างแยกกันอยู่ครับ ออกขวาแล้วไปซ้ายเยอะ ถ้าจะทำ optional ให้หมด ก็ต้องเก็บให้ครบ ผมว่าจะไม่เจออะไรนะ
Okay, one more crate and we can head for somewhere less explosive.
ไปซ้าย ซ้ายวิ่งมาทางนี้ แล้วก็โอ้ขวา เหมือนกับว่ามันเป็นเมนก็คือว่าเก็บสามชิ้นนะฮะ แล้วก็ optional ก็คือว่าเก็บ
Yep. Roger that.
เก็บให้หมด
Go ahead.
Sniper on standby.
Go ahead.
วิ่งไปได้ไกลอยู่ เอาแจ็คบินขึ้นไปได้ไหมเนี่ย
Heads up! Locust activity!
โห snipe อีก อีเวนต์ snipe โจร อืม
Snipers!
โหไล่หลังมาติดๆยิงได้ไหมเหมือนจะยิงไม่ได้
Orders?
จะติด
On it.
ผมมันไม่ reload ไว้ให้ด้วย
Reloading, cover me!
Hey.
แจ็คมันจะแอบบินขึ้นไปได้ไหม อยากให้แจ็คแอบบินขึ้นไปมากเลย อืม ถามตางั้นหรือ ลบก่อน
Jack's cloak.
จะขอลองเอาแจ็คบินขึ้นไป ดูครับ
Heavy here.
สิบเปอร์เซ็นต์เองเหรอ ยิงอยู่ไกลมากครับ สิบเปอร์เซ็นต์
Bring it on, I'm ready.
ขึ้นข้างบนได้ไหมขึ้นไม่ถึงครับ
I'm on it.
Standing by.
วิ่งวิ่งสปรินไปไม่ได้
Standing by. On it.
เอ่อ ใช้ปืนพก โหปืนพกอย่างไกล อืม
On Overwatch.
Dig in. Here they come.
Hostile sighted!
มันถอยถอยไปไกลมากอืมโอ้โหไล่มาอย่างนี้
Uh-huh.
ไปเก็บก่อนครับ
Bare minimum reached. You want to impress me, grab the rest. Otherwise, get to the evac point.
ที่แวกพอยต์อยู่ไหนโหอยู่ด้านนู้น
Yep.
เอ่อ
On it. I'm reloading.
What?
โดนเลยเถอะนั่นแหละโอเค
Sniper on standby.
เห็นนะ
On my way.
เก้าสิบห้ายิงไปทิ้งไปก่อนก็ได้
Dropped him.
แล้วก็ให้แจ็คบินขึ้นไปเจอใครไหมอย่าบอกนะว่าเจออืมก็เจ็บแจ็คไม่แจ็คอือหือมันมาด้วยเหรอโอ้โหไปกล่องใหม่มันก็มาด้วยแฮะโอ้โห
Time to go!
ลำบาก ลำบากมากแอบไปเก็บของ
Waiting orders.
มันครกอยู่ไหมน่าจะครกอยู่ป่ะเอ่อไปเลยคำรามออกมา
Time's up, shithead!
I read you. On the move.
หกสิบหก
Need a reload soon!
ระเบิดเลยได้ไหม โดนแค่ตัวเดียวแฮะ สิบเอ็ด
Yeah.
เฮ้ย พลาดได้ไงวะ ไปเก็บของเลย
Taking position.
Above and beyond, huh? Not bad. Now let's hit that extraction point before we're flame broiled.
เฮ้ย มันมองเห็นเหรอ ชิบหายแล้ว แปลว่าคล็อกแล้วมันห้ามมันมี action ครับ งั้นถูกยิงแตกแน่นอนแจ็ค
I'm over here, shitbird. Next.
อืม อุ้ย
We're up!
แจ็ค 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 ไปทางไหนได้ เอ่อ ไปทางนี้อ้อมไปหน่อย ก็หายตัวไปซะ
Acknowledged.
เอ่อ อืม อันนั้นมันจะระเบิดตอนไหนนะ มันจะระเบิด หลังเราใช่ไหม ถ้าเกิดระเบิดตอนที่เราจบตาพอดีตัวนี้จะตายครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เราสนใจก็คือตัวนี้
Coming through, assholes.
ชัว
Need a lift?
เถิบไปตรงนู้น
Affirmative.
แล้วก็ซัดมัน
Running dry!
Go ahead.
เอ่อ หมดยังเนี่ย น่าจะหมดแล้วป่ะ วิ่งไปเลย
Eyes up! Evac points in range.
อืม จริงอยากจะสปินไปเลย
Roger that.
ถ้าเป็นตามที่เราคิดนะมันจะระเบิด
Dig in. Here they come.
หรือว่ามันตามมันก่อนตามมันก่อนนี่หว่า มาเป็นทัพเลยคราวนี้ เดี๋ยวนะมันจะไม่ตายเหรอ โบ๊ะ <laughs> โอ้โห
Now it's our turn.
ทุกตัวต้องไปอยู่ในนั้นป่ะ จิบหายโดน Overwatch Overwatch ไม่ได้
Uh-huh.
สองตาโอเค
Acknowledged.
อืมอยู่นอกระยะ ระเบิดไปเลย อืม
Frag out! And stay down!
ขึ้นไปรอเพื่อน
Scanning now.
เดี๋ยวเหลือแจ็ค นี่กินเท่าไหร่สาม สองได้แค่ไหน สองได้แค่นี้ครับ
Yes.
ปิ้นมาได้สุดแค่นี้ ไป
Yep.
ในเรา ไป อันนี้ก็ออกนอกระยะ
Heads up! Locust activity!
Got you now.
อืมฮึมฮึมฮึมใจเย็น
Stick a fork in 'em. Weapons up.
เอ่อ เอา ระเบิดนี้ทิ้งไปเลย
Throwing frag. Drop them.
แล้วก็ต้องช่วยแจ็คด้วยครับ
Yeah.
แจ็คยังติดอยู่ข้างบนฮะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่า
I'm better than this.
ยังได้อีกรอบหนึ่งโอ้ย เห็นนะ
Scout here.
หาย ต้องออกมาข้างนอก โอเค
Understood.
Standing by.
เอ่อปาระเบิดทิ้งไว้เลยก็ได้ อืม
Throwing frag!
What?
เอ่อแอบตรงไหนดีวะแอบตรงนี้
Headed there now!
สอง สาม สอง ไปแล้วจ้า ขอทางหน่อย ชิบหาย แจ็คโดนเปล่าวะ แจ็คจะโดนนี่หว่า แจ็คกลับมาไม่ทัน ไม่มีทางอื่นให้แจ็คไปไหมเนี่ย อ่า ลองดูก่อนครับ มันน่าจะโดน แน่เลยว่ะ
Stay out of trouble, Jack.
แจ็คแม่งโดนแน่เลย
Kill zone established.
Don't think the grubs are bringing cookies.
Engaging!
Looks dead to me.
มูโดนแจ็คนั่นไง
All right, snap to it.
เดี๋ยวต้องช่วยแจ็คป่ะ
Yep.
เหมือนต้องไปดึงแจ็คขึ้นป่ะชิบหายเอ่อ
Ready.
พอป่ะเนี่ย
On the move.
เอาสุดท้ายแล้วครับไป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 
Uh-huh.
ลุงลุงหาที่ยืนลุง
Uh-huh.
โอเค
Decent work.
เกือบตาย
You got a long damn way to go. Load up that gear. Let's roll.
อืม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม และและอย่าลืมแชร์ต่อกันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ